คุณผู้ชมคะทุกครั้งเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญในเกาหลีเหนือโดยเฉพาะเมื่อต้องการที่จะสื่อสารไปยังเวทีระดับโลกเชื่อว่าคุณผู้ชมจดจำผู้ประกาศข่าวคนนี้ได้นะคะ รี ชุน-ฮี โดยเฉพาะเวลาที่มีการทดสอบขีปนาวุธก็มักจะได้เห็นผู้ประกาศข่าวคนนี้ล่ะค่ะที่ออกมาอ่านด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และท่าทีที่ดูแล้วมีความอินไปกับเนื้อหาในการนำเสนอความคืบหน้าเกี่ยวกับขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ รี ชุน-ฮี ปีนี้วัย เจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะคะและถือว่าเป็นผู้ประกาศที่เป็นกระบอกเสียงของผู้นำถึง สาม รุ่นของเกาหลีเหนือติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
님께서 쌓아올리신 위대한 혁명 업적은 역사와 더불어 천년 만년 길이
น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
빛 날 것이 다.
รายงานการจากไปของผู้นำคนแรกและบิดาแห่งเกาหลีเหนือคิมอิลซุง
인민의 자유와 행복을 위하 여 험산 두 명을 넘으시고
ขอให้ชาวเกาหลีเหนือ เปลี่ยนความโศกเศร้าต่อคิมอิลซุง และอุทิศให้กับคิมจองอึนลูกชายที่จะขึ้นเป็นผู้นำคนต่อไป
구백구십오 년 새해를 맞이해서 평양시 학 생 소년 들의 설 맞이 공연이
สู่การรายงานกิจวัตรประจำวันของผู้นำเกาหลีเหนือ
만경대 학 생 소 세계
การปล่อยดาวเทียมครั้งแรก
의 과학 자 기술 자들은
การทดสอบนิวเคลียร์
다계단 운반 로켓 으로
ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ
첫 인공지구 위성 을 궤도에 위대한 용도자 김정일 동지께서 주체 백 이천십일 년 십이월 십칠일 여덟 시 삼십 분에 현지 지도의 길에서 급병으로 서거하셨다는 것을 가장 비통한 심정으로 알린다. 우리 군대와 인민의 마음속에 영원히 간직되어 있을 것이며
ครั้งที่สองกับการอ่านข่าวด้วยความโศกเศร้าแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่
장 군님 의 성스러 운 혁 명 실 력 과 불멸 의 혁 명 업 적은
เมื่อประกาศการจากไปของผู้นำคนที่สองของเกาหลีเหนือ
조국 정사 의
คิมจองอิล แม้เกาหลีเหนือเปลี่ยนผ่านผู้นำมาสามรุ่น ทดลองยิงขีปนาวุธร่วม สองร้อย ลูก ทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ และการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเดิมคือน้ำเสียงที่ขึงขังเต็มไปด้วยอารมณ์ในการรายงานข่าวของรีชุนฮี
조선노동 당의 전략적 결심에 따라 주 체 해고 이천십육 년 일월 육 일 열 시
ผู้ประกาศข่าวเกาหลีเหนือ
주체 조 선 십육 년 일월 육 일 열 시
ที่กลายเป็นภาพจำและถูกขนานนามว่าเสียงแห่งจูเช
주 체 조 선의 첫 수소탄 시험이
ด้านสื่อตะวันตก มอบฉายาพิงค์เลดี้สตรีสีชมพู
성 공적 으로 진행 되었다.
รี ชุน-ฮีเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เริ่มงานในฐานะผู้ประกาศของสถานีโทรทัศน์เกาหลีเหนือเมื่ออายุ ยี่สิบ ปลายๆ ต่างจากผู้ประกาศคนอื่น รี ชุน-ฮีจบการศึกษาด้านการละครและภาพยนตร์จากมหาวิทยาลัยเปียงยาง
핵탄두 폭 발 시험 이 성과적으로 진행된 것과 관 련하 여
หลังเข้าทำงานไม่นาน เธอก้าวขึ้นเป็นผู้ประกาศหลัก และเป็นที่ไว้วางใจในการประกาศข่าวสำคัญสำคัญของเกาหลีเหนือ
조선노동당 중 앙위원 회는 북부 핵시험 장 에 우리 핵과학 백칠
รายงานทุกอย่างตั้งแต่กิจกรรมของผู้นำ
이천십팔 년 사월 이십일 일부터
งานระดับประเทศ
핵시험 과 대륙간 탄도로 케트 시험 발 사를
ถ้อยแถลงของรัฐบาล ไปจนถึงรายงานสภาพอากาศ การรายงานข่าวของรี ชุน-ฮี เปลี่ยนรูปแบบไปตามเนื้อหา น้ำเสียงมีชีวิตชีวา สนุกสนาน ใช้เมื่อกล่าวยกย่องผู้นำ หรือความภาคภูมิใจของเกาหลีเหนือ
최고령도자 김정은 동 지께서
ต่อความสำเร็จในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์
조 체 백 육 이천십칠 년 대륙간 탄도로켓 화성 십사형 시험 발사 성공. 조선민주주의인민 공화국은
น้ำเสียงข่มขู่เกรี้ยวกราด
책 임 있는 핵 강국 이며
ใช้เมื่อกล่าวถึงประเทศคู่ตรงข้ามอย่างสหรัฐอเมริกาหรือชาติตะวันตก
평화 애호 국가로 서 세 계 평화와 안정 을 수호. 대륙간 탄도로켓 화성 십오형 무기 체계는 미국 본토 전역을 타격할 수 있는 초대형 중량급 핵탄두 장착이 가능한 대륙간 탄도로켓으로서
รี ชุน-ฮีเคยให้สัมภาษณ์กับ ซี ซี ที วี สื่อของทางการจีนถึงการเกษียณอายุจากหน้าจอในปี สองพันสิบสอง โดยจะทำหน้าที่เบื้องหลังฝึกผู้ประกาศรุ่นใหม่ของเกาหลีเหนือ แม้จะประกาศเกษียณอายุแต่รีชุน-ฮียังคงกลับมาปรากฏตัวหน้าจอเมื่อมีการประกาศเรื่องสำคัญสำคัญ
주 체 조선 의 첫 수 소탄 시험 이 성 공적 으 로 진 행되 었다.
อย่างความสำเร็จการทดสอบระเบิดไฮโดรเจน
핵 탄두 폭 발 시험 이 성과적으로 진행된 것 과 관련하 여
การยิงมิสไซล์และการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ในปี
조선 노동당 중앙위 원회는
สองพันสิบหก
북 부 핵 시험장의 핵 시험 중 지를 투명성 있게 담보하기 위하여
ไปจนถึงการประกาศระงับการทดสอบนิวเคลียร์และขีปนาวุธข้ามทวีป
공화 국 북 부 핵시험장을 우 리 당과 국 가 군대 최고 령도자 김정 은 동 지께 서
ท่าทีที่เป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกามากขึ้นเมื่อการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือและโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ
과
เรียกว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ความสัมพันธ์ของสองชาติ สื่อสหรัฐรายงานว่าทรัมป์เองเคยชื่นชมการรายงานข่าวแบบโฆษณาชวนเชื่อของเธอ แถมทิ้งท้ายติดตลกว่าเธออาจจะได้งานในสหรัฐ การรายงานข่าวที่แตกต่างจากสื่อตะวันตกทำให้รี ชุน-ฮีถูกพูดถึงอย่างมาก บางครั้งถูกนำมาล้อเลียนโดยผู้สื่อข่าว เป็นมุกตลกในภาพยนตร์ดังของเกาหลีใต้ ไปจนถึงรายการล้อเลียนของไต้หวัน ท้ายที่สุดบางรายการต้องออกมาขอโทษ เมื่อผู้ชมไม่พอใจและมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ
조선노동당 총비서 이시며
ปีนี้รี ชุน-ฮีอายุเจ็ดสิบเก้า
조 선민주주의 인민 공화국 국무위 원장이 신
แม้ต้องอาศัยแว่นตาแต่เธอยังคงทำหน้าที่ประกาศข่าวการทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอย่างแข็งขัน
경애 하 는 김 정은 동 지께 서 일월 십일 일 국방 과학원에서 진행 백칠
หลายฝ่าย อาจจะไม่เห็นด้วยกับบทบาทกระบอกเสียงของทางการเกาหลีเหนือ
이천십팔 년 사월 이십일 일부터 핵시험과 대륙 간 탄도 로켓 시 험 발 사를
แต่ปฏิเสธไม่ได้ ว่าเธอเป็นหนึ่งในใบหน้าและน้ำเสียงที่เป็นที่จดจำในฐานะเสียงของเกาหลีเหนือ
중지 할 것이다. 핵시험 중 지 를 투명성 있게 담보 하기 위 하여
ชลันทรโยธาสมุทรไทยพี บี เอส
공화국 북부 핵시험장을 폐기할 것이다.
รายงาน